ว่าไงเจ้าตัวเล็ก
โหพี่เยีย พบโตจนหมาเลียก้นไม่ถึงอะนะครับ
ยังไงนี่นะแกก็ยังเป็นเด็กของพี่อยู่ตลอดนั่นแหละนี่พี่ยังจำได้เลยนะตอนเด็กๆเนี่ยที่โดนหมาวิ่งไล่กัดอ่ะยังให้พี่เขาไปช่วยอยู่เลย <laughs> โตมาเนี่ยขี้แงเหมือนเดิม
พี่เยียก็พูดเกินไป
อ้าว วันนี้ฝึกงานวันแรกไม่ใช่หรอโทรมาหาพี่แบบเนี้ยพี่เขาไม่ว่าหรือไง เออ พบ คือเมื่อคืนเนี่ยพี่ขอโทษทีนะให้ชิมขนมจนดึกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับพอดีวันนี้วันแรกอะครับงานก็เลยยังไม่ค่อยเยอะเขาให้ทำความรู้จักกันอยู่พบก็เลยโทรหาพี่ได้เนี่ย
อ่าอ้าวแล้วเพื่อนเราอ่ะเจ้าสีไม้กับไม้เอกอ่ะ
โอ้ยไอ้ไม้นะครับมันก็กวนตีนพี่เขาตามระเบียบแหละ รายนั้นนะไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมันเอาตัวรอดได้ แต่อีกคนก็ปกติดีนะครับ ไม่รู้ว่างานไม่เยอะหรือเพราะผมช่วยเอาไว้อะ ดูปกติทุกสถานการณ์เลยอะพี่
พบ ปกติเนี่ยปกติมากี่ปีแล้ว นี่เราคิดไว้แล้วใช่ไหมว่าจะยังไงต่อ
น้องเยีย ยาสีฟันในห้องน้ำหมดแล้ว
พี่เยียเดี๋ยวเอาไว้ค่อยคุยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรคุยได้ว่ามาเลย ป้าอย่าเพิ่งกวนหนูหนูคุยกับน้องอยู่ โอ๊ย อย่าจิ้มพุงหนู
หยุดเมาส์ก่อนเลย ไปแปรงฟันกับเขาก่อนไอ้อ้วน
พี่เยียถ้าเกิดอย่างนั้นเดี๋ยวเอาไว้ค่อยคุยกันนะครับพอดีไอเอกมันให้ช่วยงานพอดีอะครับ
อ๋อโอเคได้ไว้คุยกัน โอ๊ย
ไปแปรงฟันไปแปรงฟันไปแปรงฟัน
อย่าจิ้มพุงอย่าโอ๊ย
ไป
โอ๊ย ป้าเดี๋ยวก็ติดเลทหรอก
เซ็นเซอร์เขาไม่ตัดออกหรอก ไม่เชื่อ ก็ลองดูดิ
อยากให้เธอมา อยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ